Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with
สวัสดีครับช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ ก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับ กับการพาชมรถนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนี่ตอนนี้พี่นกกำลังมันกับอันนั้นเลยอ่ะงานแข่งรถบังคับจิ๋วประจำปีทามิยาเลสซิ่ง สองพันยี่สิบสี่ ที่ Toyota Rich เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่ว่าเดินผ่านไปผ่านมาเห็นรุ่นนี้แล้วสวยดีเลยนำมาถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็รุ่นนี้จะเป็น Toyota Hilux Revo PreRunner Smart Cab สองคูณสี่ ขับ สอง ยกสูง สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดา หก สปีด สีขาวคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับนี่ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงิน สีเทา สีดำ สีน้ำเงินจะบวกจะบวกเพิ่ม เจ็ดพัน บาทเป็น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะครับนี่ส่วนต่าง เจ็ดพัน นะครับนี่รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นของ Toyota Hilux Revo PreRunner Smart Cab เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายได้ ทั้งการใช้งานในเมือง การใช้งานในชีวิตประจำวัน การใช้งานส่วนตัว การใช้งานบรรทุกของบรรทุกสินค้าทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวประมาณนี้ หรือหรือจะใช้งานแบบ พาครอบครัวไปเที่ยว หรือไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงก็ได้นะครับ หรือจะไปใช้งานบรรทุกขนของที่จะเตรียมไปขายตามถนนคนเดินต่างๆ หรือตลาดนัดต่างๆ อย่างกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการรถกระบะแคปตัวเริ่มต้นเกียร์ธรรมดา ราคาย่อมเยา เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน กับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ประมาณนี้ รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวรุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นที่สวยคุ้มน่าใช้มากๆเลยนะครับนี่เอาละครับเดี๋ยวไปรับชมสเปคของรถรุ่นนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับนี่ไฟหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Bi-Beam แอล อี ดี นะครับไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกัน Follow Me Home ก็มีมาให้ทุกรุ่น แล้วก็เปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้ก็มีมาให้ครบเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light แล้วก็เป็นไฟหรี่ตอนกลางคืนด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี พร้อมการออกแบบหูแก้วตรงนี้มีสะท้อนแสงได้ดีเพื่อความปลอดภัยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแถบสีโครเมียมมีการตกแต่งถือว่าสวยงามมากๆเลยโลโก้ Hilux ปั๊มอยู่ด้านข้างนี่เลยนะครับนี่ และก็กระจังหน้าหนึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ มาในแบบมาดใหม่มินิร็อกโคหน้าใหม่เลยนะครับ เป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่แบบนี้เลย โทนสีเทาดำตัดกับแถบตรงเนี้ยเนี่ยแถบตรงเนี้ยที่เป็นสีโครเมียมสวยงามแบบนี้เลย แล้วก็โตโยต้าแบบโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ คิ้วฝากระโปรงก็จะเป็นโทนสีเทาดำเกรดพิเศษเช่นเดียวกับกระจังหน้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กันชนหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบทะแยงมุมอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยประมาณนี้เลย เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมชุดตกแต่ง front bumper guard อย่างเงี้ยที่เป็นโทนสีเทาแบบเงาเงานะครับ แล้วก็การแล้วก็มีการตกแต่งเบ้าตรงเนี้ยนี่เพื่อรองรับกับตัวกระจังหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดูโดยรวมกันเลยเนาะ นี่หน้าตาแบบนี้ถือว่าหล่อดุดันเท่เร้าใจใครก็มองเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าโตโยต้าให้การยอมรับเป็นอย่างดีนะครับนี่หน้านี้ถือว่าหล่อสุดๆไปเลยนะครับดุดันดีนะครับ รุ่นนี้ไม่มีเซ็นเซอร์รอบคันแต่อย่างใดนะสำหรับรุ่นเกรด Entry นะครับ แล้วก็กรอบไฟตัดหมอกในรุ่นนี้ก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ด้านนอกเป็นสีเทาแบบเงาๆ ส่วนด้านในก็จะเป็นสีเทาดำแบบด้านๆเกรดพิเศษเงี้ยนะครับ เช่นเดียวกับตัวกระจังหน้าอย่างเงี้ยนะครับนี่ แล้วก็ไฟตัดหมอกหรือว่าไฟหรือว่าไฟ fog lamp ในรุ่นนี้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับสำหรับไฟตัดหมอกนะครับนี่ ล้อในรุ่นนี้ก็จะเป็นล้ออลลอยดีไซน์แบบนี้เลย สีเทาดำขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ของ Bridgestone Dueler All Terrain นะครับ ยาง เอ ที นะครับ ดิสเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน ส่วนด้านหลังยังคงเป็นดรัมเบรกนะครับนี่ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังยังคงเป็นแหนบซ้อน สาม แผ่นพร้อมโช้คอัพนะครับมี Superflex Suspension นะครับนี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ชุดตกแต่งคิ้วซุ้มล้อทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นโทนสีเทาดำเกรดพิเศษแบบนี้เลยนะครับนี่ แต่ว่าเบ้าตรงเนี้ยนี่ก็จะเป็นสีเทาแบบเงาเงาสวยงามแบบนี้เลยนะครับนี่ให้การตกแต่งนั้นดูเท่มีมิติที่ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับนี่ แผ่นบังโคลนก็เหมือนเดิมนะครับมีทั้งคู่หน้าและคู่หลังนะครับ ตัวบันไดข้างก็จะเป็นพลาสติกสีดำด้านแบบนี้เลยนี่ให้ก้าวขึ้นลงมั่นคงแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับโลโก้ Hilux แบบโครเมียมติดอยู่ที่บานประตูทั้งสองบานเลยนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบสีโครเมียม ตัดกับสีดำด้าน แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เลยนี่ไฟเลี้ยวสีรมดำแบบ แอล อี ดี นะครับ สามารถสามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้เพื่อความสะดวกต่อการใช้งานนะครับ กระจกบานหน้าเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยพร้อมแถบกรองแสงนะครับ เหมือนเดิมเลย ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้นะครับนี่ยกได้ทำความสะอาดได้ด้วยนะครับนี่ ประมาณนี้เลย เสาอากาศก็เหมือนกับ Revo ทุกรุ่นนะครับ เป็นเสาอากาศทรงสั้นมาตรฐานแบบนี้เลยนี่รับสัญญาณได้อย่างชัดเจนแล้วก็สามารถพับเก็บได้ นะครับนี่ถือว่าสะดวกสบายเหมือนกันนะครับเสาอากาศแบบเดิมๆนะครับนี่เหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับ มือจับเปิดประตูรถด้านนอกก็จะเป็นสีโครเมียมทั้งสองบานเลยนะครับเสา B เป็นแบบสีดำการตกแต่งกรอบหน้าต่างก็จะเป็นแถบสีดำทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มิติตัวรถตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างจนถึงด้านหลังนะครับมิติภายนอกยาว ห้าพันสามร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรและความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตรและก็ระยะฐานล้ออยู่ที่ สามพันแปดสิบห้า มิลลิเมตรแล้วก็ความกว้างช่วงล้อด้านหน้า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรด้านหลัง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรและที่สำคัญนะครับในเรื่องของ ground clearance นั้นอยู่ที่ สองร้อยสิบหก มิลลิเมตรและก็มิติกระบะยาว หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรกว้าง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรและสูง สี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรยังเหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับนี่ ล้อและยางด้านหลังก็ไซส์เดียวกับล้อหน้าเลยตามที่เห็นนี่เลยแต่ว่าด้านหลังยังคงเป็นดรัมเบรกนะครับ มีระบบกันสะเทือนหลังเป็นแบบแหนบซ้อน สาม แผ่นพร้อมโช้คอัพนะครับ Superflex Suspension นะครับโครงสร้างแชสซีก็แข็งแรงทนทานเลยทีเดียวคิ้วซุ้มล้อด้านหลังก็เหมือนกันเลยนะครับนี่สติกเกอร์สัญลักษณ์ Prerunner ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย Prerunner ขับสองยกสูงนะครับให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่านะครับพร้อมกับสัญลักษณ์ Superflex Suspension ด้วยนะครับ Superflex Suspension อาจจะมีลูกพาไปดูเลย นี่ Superflex Suspension ช่วงล่างใหม่จาก Toyota Hilux Revo นะครับนุ่มสบายหนึบมั่นใจทุกเส้นทางพัฒนาใหม่ให้มีความนุ่มนวลเกาะถนนได้ดีขับขี่นุ่มสบายเก็บอาการได้ดีและยังคงรองรับการบรรทุกหนักได้ดีกว่าเดิมนะครับ โดยจะมีการปรับปรุงสองประการดังนี้นะครับประการแรกปรับจูนโช้คอัพใหม่ให้สามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดียิ่งขึ้นนะครับโช้คอัพจะเป็นแบบ twin tube นะครับ ประการที่สองแหนบแผ่นลดจำนวนจากเดิมห้าแผ่นเหลือสามแผ่นนะครับนี่แหนบสามแผ่น มีความยืดหยุ่นสูงผลิตจากวัสดุ High Tensile Steel ที่มีน้ำหนักเบาและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นในการทำแหนบกันสะเทือนนะครับเพื่อทำให้ระบบช่วงล่างมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นเกาะถนนได้ดีขับขี่นุ่มสบายเก็บอาการได้ดีและยังคงรองรับการบรรทุกหนักได้ดีกว่าเดิมนะครับนี่ ยางอะไหล่เป็นล้อกระทะเหล็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วพร้อมยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ของ Bridgestone Dueler All Terrain นะครับและนี่ก็คือ Superflex Suspension นุ่มสบายหนึบมั่นใจทุกเส้นทางเลยทีเดียวนะครับนี่ รีวิวแบบรีวิวแบบเร่งๆเลย <laughs> ไฟท้ายในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยนะครับในสำหรับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Night Guiding ดีไซน์ใหม่นะครับ ฝั่งนี้เป็นรูปทรงเลขสามนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นรูปทรงตัว E ประมาณนี้เลยนี่ ดูสวยงามดีนะสำหรับรูปทรงตัว E กับรูปทรงเลขสามสวยงาม สะดุดตาผู้พบเห็นสว่างชัดเจนแล้วก็ปลอดภัยต่อคนข้างหลังได้เป็นอย่างดีนะครับนี่ ก็ทั้งไฟหรี่ไฟเบรกไฟถอยเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมด แต่ว่าไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดสีส้มอำพันยังคงเป็นหลอดไส้ธรรมดาเหมือนเดิมนะครับโลโก้ Hilux ก็วางอยู่ด้านข้างนี้เลย กระจกบานหลังก็มีไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้แล้วก็พื้นที่กระบะท้ายก็ประมาณนี้เลยกว้างเหมือนกันนะครับรองรับการบรรทุกได้ดีนะครับในเรื่องของพื้นปูกระบะอันนี้ทางเซลล์ก็จะแถมมาให้นะครับเป็นพื้นปูกระบะแท้จากโตโยต้าเลยนะครับทุกทุก ทุกรุ่นเลยนะครับนี่ประมาณนี้เลย โลโก้โตโยต้าแบบโครเมียมจะอยู่ที่ฝาท้ายกระบะนี้เลยแล้วก็ที่มือจับเปิดฝาท้ายกระบะก็จะเป็นแบบสีโครเมียมนะครับแต่น่าเสียดายก็คือไม่มีกล้องมองหลังแต่อย่างใดนะสำหรับรุ่น Entry นะครับก็น่าเสียดายตรงนี้ก็อยากให้เพิ่มมาให้นะครับนี่รอบหน้านะครับนี่ อยู่ที่มือจับเปิดฝาท้ายกระบะสีโครเมียมดูสวยงามหรูหราดีนะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับสำหรับไฟเบรกดวงที่สามนะครับโลโก้ Hilux แบบโครเมียมจะอยู่ที่ฝาท้ายกระบะแล้วก็โลโก้ Hilux Revo แบบโครเมียมสลับกับสีแดงเสริมความเป็นเอกลักษณ์ให้ Toyota Hilux Revo ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับกันชนท้ายในรุ่นนี้ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยเป็นกันชนท้ายแบบสีเทาแบบเงาเงานี่สีเทาสีเทาดำก็ได้สีเทาเนี่ยสวยงามแบบนี้เลยแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นแถบพลาสติกสีดำด้านเนี่ยประมาณนี้คือได้สอง step ให้ก้าวขึ้นลงมั่นคงแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับนี่ นี่ให้ชมด้านหลังกันเลยด้านหลังก็ถือว่าสวยงามดีนะครับมีสวยงามตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านหลังเลยทีเดียวดุดันจริงๆนะครับ ระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็ให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับทั้งระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ เข็มขัดนิรภัยสามจุดสองที่นั่งพร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ นะครับถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส สามตำแหน่งนะครับคู่หน้าสองตำแหน่งเข่าคนขับหนึ่งตำแหน่งนะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี แล้วก็ระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย ที เอส ซี นะครับแต่ว่ากล้องมองหลังก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าจากโรงงานก็ยังไม่มีมาให้นะสำหรับรุ่นนี้นะครับกล้องมองหลังนะครับ โครงสร้างตัวถังนิรภัย จี โอ เอ แล้วก็คานเหล็กนิรภัยด้านข้างด้วยนะครับนี่รุ่นนี้นะครับรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดก็ประมาณ หกจุดสี่ เมตรนะครับมีระบบความปลอดภัยถือว่าจัดเต็มในทุกด้านเลยจริงๆถึงแม้ว่าจะเป็นตัว Entry ก็ตามนะครับอยู่ตัวเริ่มต้นถือว่าคุ้มจริงๆนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทถือว่าคุ้มจริงๆเอาละครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับไป นี่ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นโทนสีดำตัดกับสีเงินแบบนี้เลยดิออกแบบได้อย่างสวยงามหรูหรากว้างขวางนั่งสบาย บรรยากาศดีมากๆเลยตามแบบฉบับ Toyota Hilux Revo PreRunner Smart Cab ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่าได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ แผงข้างประตูก็จะเป็นยูริเทนสีดำทุกรุ่นเลย แล้วก็มีการตกแต่งแถบตรงนี้ที่เป็นแถบสีเงินสวยงามแบบนี้เลยนะครับนี่ที่มือจับเปิดประตูรถด้านในก็จะเป็นสีโครเมียมทั้งสองทั้งสองบานเลยนะครับที่ล็อกและปลดล็อกประตูนะครับนี่ แต่ว่าที่พักแขนข้างประตูในรุ่น Entry ก็จะเป็นบุผ้าสีดำแบบนี้เลยเป็นบุผ้านะครับนี่ แผงควบคุมกระจกไฟฟ้าก็จะเป็นแบบสีดำเงากระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock ก็มีมาให้เหมือนกัน แต่น่าเสียดายก็คือระบบออโต้และกันหนีบ Jam Protection มีเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็ปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวา แล้วก็กดแล้วก็กดพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ ในช่องวางหนังสือวางเอกสารโบรชัวร์ก็ได้ ช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่ก็มีลำโพงในรุ่นนี้มีทั้งหมด สี่ ตำแหน่งนะครับสำหรับลำโพงนะครับ เบาะนั่งในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบผ้าคุณภาพสูงเกรดพรีเมียมสีดำเดินด้ายด้วยสีเงินดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย นั่งสบายนุ่มนวลโอบกระชับรับสรีระได้ดี ทั้งฝั่งผู้ขับขี่ และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เพราะมีการออกแบบปีกตรงนี้เนี่ยทำให้เราสามารถนั่งได้สบายโอบกระชับรับสรีระได้ดีเลยทีเดียว และที่สำคัญสามารถติดตั้งแอร์ lumbar ของ Toyota ได้นะครับเพื่อทำให้หลังของเรานั้นนั่งสบายผ่อนคลายและก็ไม่ปวดหลังด้วยนะครับและแต่ว่าการปรับเบาะนั้นยังคงเป็นแบบ manual เลือกเอนสูงต่ำได้เหมือนเดิมนะครับ การดีไซน์คอนโซลด้านหน้าถือว่าออกแบบได้อย่างสวยงามหรูหราโดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับ Toyota Hilux Revo PreRunner Smart Cab ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่าได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่พวงมาลัยในรุ่นนี้ยังคงเป็นยูริเทนสีดำนะตามสไตล์รุ่นเกรด Entry นะครับนี่แต่ก็ปรับระดับได้ สี่ ทิศทางเหมือนเดิมนะครับปรับระดับสูงต่ำเข้าออก สี่ ทิศทางเหมือนเดิมนะครับเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตสามก้านแถบตรงนี้เป็นแถบสีเงินโลโก้โตโยต้าแบบโครเมียมนะครับและที่สำคัญมาพร้อมกับระบบควบคุมพวงมาลัย วี เอฟ ซี หรือ Variable Flow Control นะครับทำให้น้ำหนักพวงมาลัยเบาลงแปรผันตามความเร็ว ลดความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่และช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจเลยทีเดียวนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นปุ่ม Multi Function สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง และการรับสายโทรศัพท์คำสั่งเสียงที่พวงมาลัยนะครับ ส่วนด้านขวาก็เรียกดูข้อมูลจากหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับนี่ กุญแจในรุ่นนี้ก็เป็นกุญแจแบบไขสตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ พร้อมไฟแสดงตำแหน่งกุญแจด้วย โดยตัวกุญแจในรุ่นนี้จะเป็นกุญแจแบบรีโมท jackknife key พร้อมระบบ Immobilizer ป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยกุญแจปลอมนะครับ ถือว่าให้มาดีมากๆเลยนะครับ การตกแต่งแถบคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นแถบสีเงินสวยงามแบบนี้เลย ถึงแม้จะเป็นรุ่น Entry ก็ตาม แต่การตกแต่งแถบคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นแถบสีเงินสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็มาพร้อมการตกแต่งแถบสีเงินเช่นเดียวกัน แล้วก็ช่องแอร์ฝั่งคอนโซลด้านหน้าสองคู่หน้าตรงนี้เลยนี่ มาพร้อมปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินนาฬิกาที่ปรับตั้งนาฬิกา แล้วก็ตัวปรับทิศทางของแอร์อย่างเงี้ยตรงนี้หรือว่าจะปรับตรงนี้ก็ได้นี่ทุกรุ่นมาพร้อมแผ่นกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ทุกรุ่นนะครับเย็นสบายสุขภาพดีกันทุกคนแน่นอนนะครับนี่ มีช่องวางแก้วน้ำทั้งฝั่งผู้ขับขี่ และก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็มีมาให้ครบเลยนะครับนี่ ช่องวางแก้วน้ำนะครับนี่ อันนี้ไม่มีอะไรอะเนาะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของปุ่มไล่เขม่าไอเสียของเครื่องยนต์ยูโรห้านะครับ ดี พี เอฟ นะครับปุ่มเผาเขม่าไอเสียของเครื่องยนต์ยูโรห้า ดี พี เอฟ นะครับ ก็จอดรถในที่โล่งๆเปิดใช้งาน ดี พี เอฟ ปุ๊บนี่มันก็ ระบบก็จะทำการ regen ให้นะครับแต่ว่าในกรณีที่ขับรถออกไปนั้น มันก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับไม่ต้องตกใจนะครับนี่ที่เปิดฝากระโปรงรถที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ถังน้ำมันก็จุได้ แปดสิบ ลิตรนะครับรองรับดีเซลทั่วไปจนถึง บี ยี่สิบ ได้อย่างสะดวกสบายเลย มือจับขึ้นรถก็มีทั้งหมด สาม ตำแหน่งนะครับนี่มือจับขึ้นรถมี สาม ตำแหน่งตามสไตล์เกรด Smart Cab นะครับนี่แต่ก็ขึ้นได้ง่ายสบายๆเลย มาตรวัดเรืองแสงในรุ่นนี้ถึงแม้จะเป็นรุ่น Entry แต่มาตรวัดเรืองแสงก็ยังคงเป็นมาตรวัดเรืองแสงแบบ Optitron เหมือนกับรุ่น Mid ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย ฝั่งซ้ายเป็นมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์เกจวัดความร้อนประมาณนี้ ส่วนฝั่งขวาก็เป็นมาตรวัดความเร็วกิโลเมตร และก็อัตราปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังด้วยนะครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี แบบจอดิจิตอลดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วนคมชัดแล้วก็สวยงามมากๆเลยทีเดียวครับ อันนี้ไม่มีอะไรเนาะก็เป็นวัสดุยูริเทนธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับนี่อันนี้ที่แจ้งเตือนการทำงานของถุงลมนิรภัยหรือ passenger airbag นะครับ ช่องเก็บของด้านบนแบบมีฝาปิดนะครับ สามารถเก็บของได้อเนกประสงค์หลากหลายหรือจะเก็บเครื่องดื่มเย็นๆนมเย็นๆโค้กเป๊ปซี่ น้ำผลไม้เย็นๆก็ได้ประมาณนี้เพราะมี cool box มาให้ด้วยนะครับ cool box นะครับเป็นในเรื่องของอุณหภูมิเก็บความเย็นของเครื่องดื่มนะครับเย็นสดชื่นตลอดการเดินทางแน่นอนเลยทีเดียวนะครับนี่แล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างแบบมีฝาปิดและกุญแจล็อกนะครับสามารถเก็บของได้อเนกประสงค์หลากหลายเก็บหนังสือเอกสารต่างๆ แล้วก็เก็บคู่มือการใช้รถของ Toyota ได้ด้วยนะครับคู่มือการใช้รถของ Toyota แนะนำว่าถ้าอ่านเสร็จแล้วเก็บไว้ในนี้ดีกว่าถือว่าสำคัญและมีความจำเป็นมากนะครับนี่ อันนี้ที่แจ้งเตือนการทำงานของถุงลมนิรภัย Passenger Airbag นะครับระบบความบันเทิงในรุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด แปด นิ้วดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยดีไซน์ ของปี สองพันยี่สิบสี่ แบบนี้เลย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ และที่สำคัญมีระบบ T-Connect by Toyota ทุกรุ่นนะครับ เชื่อมต่อความสุขและความบันเทิงได้ทุกการเดินทางแน่นอนเลยทีเดียวนะครับนี่ แอร์ในรุ่นนี้ยังคงเป็นแอร์แบบมือหมุนธรรมดานะ แอร์แบบ Analog Full Mode Control เนี้ยนะครับเนี่ยแต่ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบาย เย็นสบาย แล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับ มีทั้งปรับทิศทางลมไล่ฝ้ากระจกหน้าไล่ฝ้ากระจกหลัง ระดับความแรงของพัดลม ระดับน้ำยาแอร์ เปิดระบายอากาศหมุนเวียนภายใน แล้วก็ระบายอากาศด้านนอกด้วยนะครับ ช่องเสียบ power outlet สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ก็ให้มา สอง ช่องตรงนี้เลย แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ก็ให้มาแค่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เลยสำหรับช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ แต่ก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะ สามารถติดตั้งตรงนี้เพิ่มเติมได้ ทาง Toyota เขาก็มีอุปกรณ์แท้จากโรงงานมาให้อยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญนี่ทีเด็ด ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี มีมาให้ครบทุกรุ่นเลยนะครับ ช่องวางโทรศัพท์มือถือก็วางตรงนี้ได้เลยนะครับนี่กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนอ่ายังป๊อกแป๊กเหมือนเดิมแมนนวลธรรมดานะครับ ตามสไตล์รุ่นเกรดเริ่มต้นนะครับนี่ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารทั้งบริเวณด้านหน้า แล้วก็บริเวณตรงกลางยังคงเป็นหลอดสีส้มธรรมดานะ ไม่ได้เป็นหลอด แอล อี ดี แต่อย่างใด กล่องเก็บแว่นตาก็เก็บแว่นตาได้จากกล่องนี้ได้สบายๆเลยทีเดียว ที่แผงบังแดดทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า เป็นวัสดุหุ้มผ้าและ พี วี ซี สีเงินนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่ก็มีช่องเสียบเอกสารมาให้ด้วย แต่น่าเสียดายก็คือไม่มีกระจกแต่อย่างใดนะ แต่ว่ากระจกส่องแต่งหน้านั้นกระจกนะไปอยู่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าแทนมีมีช่องเสียบบัตรให้ด้วยนะนี่กระจกส่องแต่งหน้าอยู่ตรงนี้เลย แต่ว่าต้องถ้าต้องการความสว่างอ่ะก็อาศัยไฟตรงนี้ช่วยเอานะครับ ก็คุณผู้หญิงต้องการแต่งหน้าก็เปิดกระจกและส่องแต่งหน้าได้ตามอัธยาศัยของท่านนะครับนี่เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับมีเกียร์ธรรมดา หก สปีด เข้าเกียร์ง่ายขับสบาย ขับสนุกเร้าใจ ราบรื่นทุกการขับขี่เลยทีเดียวสำหรับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ แต่ว่าในรุ่น Entry นั้นหัวเกียร์ก็จะเป็นยูริเทนสีดำและการตกแต่งก็เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าการตกแต่งแถบด้านนอกก็จะเป็นแถบสีเงินสวยงามแบบนี้เลย หนังหุ้มเกียร์ก็เป็นหนังสีดำโดยได้ด้วยสีเงินนะครับนี่ก็เข้าเกียร์ง่ายเข้าเกียร์สนุกมากนะสำหรับเกียร์ธรรมดา หก สปีดใน Toyota Hilux Revo อัตราทดเกียร์เกียร์หนึ่ง สี่จุดเจ็ดแปดสี่ เกียร์สอง สองจุดสี่สองสาม เกียร์สาม หนึ่งจุดสี่สี่สาม เกียร์สี่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เกียร์ห้า ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ เกียร์หก ศูนย์จุดหกสี่สาม เกียร์ถอยหลัง สี่จุดศูนย์หกหก อัตราทดเฟืองท้ายต่อหนึ่ง สามจุดห้าแปดสาม ครับ นี่ถือว่าอัตราทดเกียร์ถือว่าให้มาดีมากๆเลย แล้วก็ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะครับ พัฒนาได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่เข้าเกียร์ง่ายมากๆเลยนะครับ ถ้าจะเข้าเกียร์ถอยหลังต้องผลักดันให้สุดจึงจึงจะสามารถเข้าเกียร์ถอยหลังได้ สัญญาณมันก็จะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดประมาณนี้ ในกรณีที่แต่ในกรณีที่ติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มเติมนั้น ภาพด้านหลังก็จะแสดงที่จอโดยอัตโนมัตินะครับนี่ถ้าติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าเหยียบคลัตช์ทุกครั้งเวลาเข้าเกียร์นะครับนี่ ปุ่ม Eco Mode และ Power Mode นะครับนี่ปุ่ม Eco Mode ถ้าต้องการประหยัดเน้นใช้งานในเมืองก็กดปุ่ม Eco Mode ได้นะครับ แต่ว่าถ้าต้องการแรงสะใจแรงทะลุนรกเร่งแซงทันใจได้ความแรงที่ต่อเนื่อง ก็กดปุ่ม Power Mode ได้แต่ว่าแต่ว่าขับขี่รถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ เบรกมือยังคงเป็นเบรกมือแบบ manual ธรรมดานะตามสไตล์รถกระบะประมาณนี้ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำที่คอนโซลกลาง แล้วก็ที่วางของกระจุกกระจิกเล็กน้อยพวกไม้จิ้มฟันลูกอมเหรียญบาทห้าบาทสิบบาทก็ได้นะครับ แล้วก็ที่พักแขนตรงกลางเป็นบุผ้าสีดำเดี๋ยวได้ด้วยสีเงินประมาณนี้เลย แล้วก็มีช่องเก็บของตรงกลางมาให้ด้วยนะครับอ๋อลืมไปใบปัดน้ำฝนเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้นะครับนี่แล้วก็อันนี้เป็นเปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้เปิดปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังแคปกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไป ถ้าจะเปิดประตูแคปก็เปิดตรงนี้ได้นะเดี๋ยวพี่นกขออนุญาตแป๊บนึง นี่ถ้าจะเปิดประตูแคปก็เปิดตรงนี้ได้นะที่เปิดประตูแคปก็จะอยู่ตรงนี้นี่สบายๆเลยที่เปิดประตูแคปเป็นแบบสีดำพร้อม double lock สองชั้นนะครับนี่ แผงประตูแคปก็จะประมาณนี้อันนี้เพื่อระบายอากาศนะเนาะนี่ หลุมเพื่อดันปิดแคปนะครับลำโพงก็มีช่องวางขวดน้ำขนาดเล็กกลางก็มีนะครับนี่ Smart Cab นะครับ cab เปิดได้เปิดได้กว้างมากๆทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากๆเลยจะบรรทุกของบรรทุกสัมภาระหรือจะโดยสารแบบครอบครัวก็ได้ Smart Cab นั้นตอบโจทย์ทุกการใช้งานทุกไลฟ์สไตล์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวสำหรับ Smart Cab นะครับอยู่กว้างมากๆประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ องศาประมาณนี้นะครับนี่ ในเรื่องของเบาะแคปอันนี้ทางเซลล์เขาจะแถมมาให้นะครับนี่แต่ว่า หรือจะซื้อตามร้านข้างนอกหรือตามออนไลน์ก็ได้ประมาณนี้ แต่ทางที่ดีเพื่อให้ถูกกฎหมายติดตั้งเข็มขัดนิรภัยมาด้วยนะครับนี่จะได้ ไม่ผิดกฎหมายนะครับนี่ แล้วก็แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องเก็บอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงต่างๆให้มาทั้งสองช่องตรงนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็พนักพิงเอนด้านหลังก็จะเป็นบุผ้าสีบุผ้าสีดำนี่โอ้แดดจะส่องไปหน่อย <laughs> ก็เป็นบุผ้าสีดำนะครับที่ตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวลองนั่งแคปก่อนเนาะดูแดดส่องละ นี่พี่นกก็พอนั่งได้นะนี่นั่งได้สบายเหมือนกันเลยนี่ ถ้าเบาะคู่หน้าอยู่ในระดับที่พอดีหรือเลื่อนไปข้างหน้าอีกนิดหน่อยนะคนนั่งแคปก็จะสามารถนั่งได้สบายเลยนะครับ ไม่มีแอร์หลังนะนี่ไม่มีแอร์หลังสำหรับ Smart Cab นะครับนี่มีพี่นกพอนั่งได้แต่ไม่มีแอร์หลังนะอย่าไปหวังเลยนะครับเพราะเป็น Smart Cab นะครับ นี่ กระเป๋าใส่ซองเอกสารและหนังสือต่างๆก็มีทั้งฝั่งเบาะคนนั่งแล้วก็เบาะคนขับเลยมีครบเลยครับ โอเคครบถ้วนกระบวนความนะครับมีภายในห้องโดยสารก็ถือว่าหรูหรากว้างขวางสะดวกสบายแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานถือว่าดีมากๆเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ จี ดี Super Power สองจุดสี่ ลิตร ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี รหัส สอง จี ดี เอฟ ที วี High วี เอ็น Turbo Intercooler สี่ สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ ที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ต่อ สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ และก็ยังมีเทคโนโลยีหัวฉีดน้ำมันแบบ ไอ อาร์ นะครับ ช่วยควบคุมการฉีดจ่ายน้ำมันให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เทคโนโลยีหัวฉีดแบบ ไอ อาร์ นะครับ ควบคุมการฉีดน้ำมันอัจฉริยะด้วยระบบเซ็นเซอร์คอมพิวเตอร์ที่ควบคู่แต่ละหัวฉีดอย่างอิสระและแม่นยำทำงานร่วมกับปั๊ม common rail แรงดันสูงถึง สองร้อยห้าสิบ เมกะปาสคาลนะครับ ช่วยการฉีดจ่ายน้ำมันละเอียดยิ่งขึ้นเผาไหม้หมดจดคุ้มค่าทุกหยดประหยัดน้ำมันอย่างแท้จริงนะครับ วี เอ็น Turbo Intercooler ขนาดใหญ่ทำให้ประสิทธิภาพอัดอากาศได้ดีตอบสนองดียิ่งขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สามารถรองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปจนถึงน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับนี่ถือว่าแรงจริงประหยัดจริง ทนทานบำรุงรักษาง่าย แกร่งขึ้นในทุกมิติค่าบำรุงรักษาต่ำรักษาสิ่งแวดล้อมผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า นะครับสังเกตง่ายๆ ตรงนี้นี่ รูปทรงหมูยอสองท่อนนะก็คือระบบบำบัดไอเสียของเครื่องยนต์ยูโร ห้า นะครับ ก็ระบบจะทำหน้าที่บำบัดไอเสีย แล้วก็ทำการไล่เขม่าไอเสีย ซึ่งทำงานร่วมกับปุ่ม ดี บี เอฟ ที่เราพาไปดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมีก็จำเป็นต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้จริงๆนะครับ เพื่อให้ผ่านมาตรฐานยูโร ห้า นะครับ ไม่งั้นขายรถไม่ได้นะครับ ก็จึงจำเป็นต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้จริงๆ เพื่อให้ผ่านยูโร ห้า นะครับ ทั้ง โตโยต้าและทุกยี่ห้อเลยนะครับ แล้วก็รับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนแล้วก็อย่าลืมนำรถเข้าเช็คตามระยะที่ศูนย์บริการโตโยต้าทุกๆหกเดือน หรือประมาณ หมื่นกิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อน เพื่อยืดอายุการใช้งานของรถท่านได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือเครื่องยนต์ จี ดี Super Power สองจุดสี่ ลิตร ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร ถือว่าแรงจริงประหยัดจริงลูกค้าโตโยต้าให้การยอมรับเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถ Toyota Hilux Revo PreRunner Smart Cab สองคูณสี่ ขับ สอง ยกสูง สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดา หก สปีด สีขาวในราคาค่าตัว เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาท และสีเมทัลลิกอย่างสีบรอนซ์เงิน สีเทา สีดำ และสีน้ำเงินนั้นในราคาค่าตัว เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าคันนี้เป็นสีขาวนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ถือว่าสวยงามเท่ดุดันคุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูม Toyota Rich เชียงใหม่ โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครจะมาแวะมาชมรถ Toyota สักคันหรือสนใจรถ Toyota สักคันทั้ง Hilux Revo Hilux Champ Fortuner Yaris Yaris เอ ที Yaris Cross Corolla Altis Corolla Cross Camry Innova Zenix หรือว่าทุกรุ่นของ Toyota ประมาณนี้ หรือว่ามาทดลองขับรถ Toyota ก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้ หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถ Toyota หรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับโทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ ศูนย์ ห้า สาม เก้า เก้า แปด ห้า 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 ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย จะมีที่ปรึกษาการขาย ขอให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวัน จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับโปรโมชั่นพิเศษ ส่วนลดพิเศษ แคมเปญดีๆ แล้วก็กิจกรรมดีๆ อย่างวันนี้งานแข่งรถบังคับจิ๋วทาบิยาเรซซิ่ง สองพันยี่สิบสี่ หรือว่ากิจกรรมอื่นๆ ก็มีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาที่นี่กันได้ ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจและเป็นกันเองอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับถ้าได้หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดตกประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับว่าจะได้ไม่สุภาพกริยาใดไม่สุภาพ ก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอ หรือมีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหนมีคลิปอะไรมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้ง ก็รอติดตามกันได้แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่านโชคดีปีมังกรนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ